สวัสดีครับ ออนนิออร์แกนิคฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมา ดูการทำงานการหมุนของมอเตอร์หมุนไปแล้วก็หมุนกลับนะครับ โดยการ ตามเข็มแล้วก็ทวนเข็ม สังเกตว่านะครับเราใช้ timer สองตัวนะครับ เป็น timer รีเลย์นะครับ และอีก timer ตัวสีขาวๆก็จะเป็น timer ในการควบคุม เพื่อสั่งการทำงานต่อวันนะครับ มาดูปุ่มกันนะครับ อันนี้การทำงานง่ายๆนะครับ ตอนนี้หมุนทวนเข็มที่เราตั้งไว้ สี่สิบ วินะครับ แล้วทีเนี้ย เมื่อเราหมุนไปสักพักหนึ่ง เราก็จะให้หน่วงเวลาแค่ประมาณสักห้าวิ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเริ่ม นะครับ กวนไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเหมาะกับการทำงานของเครื่องกวนใบพัดมอเตอร์ นะครับ เพื่อให้เกิดการทำงานหมุนไปแล้วหมุนกลับ เช่นกวนถั่วกวนขนมต่างๆนะครับ จะให้ทำงานง่ายนะครับ ระบบเป็นระบบ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ทำงานง่ายปลอดภัยนะครับ เราสามารถผ่านตั้งเวลาทิ้งไว้ ตามวงรอบการทำงานก็ได้นะครับ หลักการทำงานก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม สวัสดีครับ